ครับ เบิ่งลูกเถ่าแก่ ลูกเถ่าแก่กินข้าวกับทอดไข่ กินบ่ปานว่าพ่อแม่ปล่อยให้อดให้อยากเนาะ ยำบุยๆ เอา จะไปจกน้ำแม่นล่ะ โอ้ย ล้างมือติลูก โอ้ย การล้างมือพร้อม เฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้ มันแม่นบ่ มันแม่นแนวบ่ เออ เอามือจกแล้วก็สิไปกินจั่งใดน้ำ ก็แต่แล่นเลย จั่งใดบัดนี้ อันนี้บ่แม่น อันนี้กาแฟพ่อ กาแฟพ่อกินบ่ได้ กินบ่ได้ มันขม มันฮ้อน กาแฟพ่อ มันฮ้อนเห็นบ่ โอ้ย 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 เป็นไง มันฮ้อน มันฮ้อน กินบ่ได้ดอกลูก มันกินมันสินอนได้ยามมื้อคืนน่ะ เอา โง่ไปกินน้ำเจ้าของอีกแล้ว โอ้ย ตาย นี่แหละลูกเถ่าแก่อ้อย เอา เฮ็ดจั่งใดบุเนี่ย เอา หยิบ <laughs> เศษทอดไข่ออกก่อนจึงกิน จนว่าน้ำขุ่นพอ โอ้ย อย่าไปกินเถอะลูก บ่เอา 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 เอามา มา พ่อตักให้ใหม่แล้ว